JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆค่ะวันนี้นะคะ กลับมาพบกับคุณครูเมย์อีกแล้วนะคะเด็กๆค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเมย์นะคะ ก็จะพาเด็กๆนะคะ มาฝึกอ่านอีกแล้วนะคะเด็กๆค่ะซึ่งวันนี้นะคะคุณครูเมย์นะคะ จะพาเด็กมาอ่านนะคะ ในหนังสือนาดีมีราคานะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆค่ะเมื่อเด็กๆเห็นแล้วนะคะ ว่าหน้าตาหนังสือของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ เด็กๆก็หยิบหนังสือแบบที่คุณครูเมย์นะคะ ขึ้นมาเลยนะคะนั่นก็คือเล่มนี้นั่นเองนะคะเด็กๆค่ะที่มีชื่อว่านาดีมีราคานะคะ เมื่อเด็กๆหยิบขึ้นมาแล้วนะคะเด็กๆก็เปิดมาหน้านี้เลยค่ะ หน้าที่ 22 นะคะเด็กๆค่ะที่มีเลข2 2ตัวนะคะ ซึ่งเป็นเลขไทยนั่นเองนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านหน้านี้กันนะคะ หน้าที่ 22 นะคะ เด็กๆเปิดเจอหรือยังคะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ ไม่มีหนังสือไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆก็ดูคลิปนะคะ แล้วก็อ่านตามคุณครูเมย์ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูคำสั่งกันนะคะ ว่าเขาให้เราทำอะไรนะคะ ให้เด็กๆนะคะ อ่านคำนะคะจากภาพ และสะกดคำนะคะ จากซ้ายไปขวานะคะ ตัวอย่างนะคะ เช่นตออ่านว่าตออ ตอ นี่นะคะ ซึ่งหน้านี้นะคะจะเป็นสระ อนะคะ หรือว่าการสะกดคำนะคะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะนี่นะคะ บรรทัดแรกของเรานะคะ เมื่อคุณครูเมย์นะคะ อ่านแล้วจบนะคะเด็กๆก็ อ่านออกเสียงตามคุณครูเมย์ทีละคำนะคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์เนี่ยจะเว้นวรรคนะคะ ให้เด็กๆได้ออกเสียงตามนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตออ่านว่า ตอ อ ตอนี่นะคะเด็กๆคำนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอ อ่านว่าตอ อ ตอ คอ อ่านว่า คอ อ คอ คอ อ่านว่า คอ อ คอ เด็กๆอย่าลืมออกเสียงตามคุณครูเมย์นะคะ คำต่อมาค่ะ ซอ อ่านว่า ซอ อ ซอ ซอ อ่านว่า ซอ อ ซอ คำต่อมานะคะ อ อ่านว่า อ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 ่านว่า อ อ อ ต่อมานะคะ ก อ่านว่า ก อ ก ก อ ก เด็กๆเก่งมากค่ะเด็กๆอย่าลืมออกเสียงตามคุณครูเมย์นะคะ ต่อมาค่ะ งอ อ่านว่า งอ อ งอ งอ อ งอ ต่อมานะคะ จอ อ่านว่า จอ อ จอ จอ อ จอ ต่อมานะคะ ชอ อ่านว่า ชอ อ ชอ ชอ อ ชอ ต่อมาค่ะ วอ อ่านว่า วอ อ วอ วอ อ วอ ต่อมานะคะ มอมาแล้วนะคะ มอ อ่านว่า มอ อ มอ ต่อมานะคะ นอ อ่านว่า นอ อ นอ ต่อมาค่ะ ปอ อ่านว่า ปอ อ ปอ ต่อมานะคะ พอพานแล้วนะคะ พอ อ่านว่า พอ อ พอ ต่อมาค่ะ ทอ อ่านว่า ทอ อ ทอ ยอ อ่านว่า ยอ อ ยอ รอ อ่านว่า รอ อ รอ บอ อ่านว่า บอ อ บอ ฟอ อ่านว่า ฟอ อ ฟอ นี่นะคะเด็กๆค่ะหน้านี้นะคะ การสะกดคำนะคะสระอนะคะของเรานะคะก็จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเปิดหน้าถัดมานะคะเด็กๆค่ะ หน้าที่23นะคะ ซึ่งจะมีเลข2นะคะ แล้วก็เลข3นะคะเด็กๆค่ะเด็กๆเปิดหน้าถัดมาเลยค่ะ เมื่อกี้นะคะเป็นสระอนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสระโอนั่นเองนะคะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งนะคะ อ่านคำจากภาพนะคะ และสะกดคำจากซ้ายไปขวานะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ โพ อ่านว่า พอโอโพ แบบนี้นั่นเองนะคะเด็กๆค่ะ เมื่อเด็กๆเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันนะคะเด็กๆค่ะ เราต้องฝึกอ่านบ่อยๆ หรือว่าเป็นประจำนะคะเด็กๆค่ะเพราะว่าการฝึกอ่านหรือว่าการสะกดคำนะคะ ซึ่งมีประโยชน์มากๆเลย เพราะว่าสามารถจะทำให้เด็กๆนะคะ อ่านหนังสือได้คล่องนั่นเองนะคะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำแรกกันเลยนะคะ พอ โพนะคะเด็กๆค่ะอ่านว่า พอโอโพ ต่อมาค่ะ โบนะคะ อ่านว่า บอโอ โบ โค อ่านว่า ฮอโอ โค โอ อ โอ โอ นี่นะคะเด็กๆค่ะ โก อ่านว่า กอ โอ โก นี่นะคะคำต่อมาค่ะ โงนะคะ อ่านว่า งอ โอ โง เด็กๆเก่งมากค่ะ ต่อมาค่ะ โจนะคะเด็กๆค่ะ โจ อ่านว่า จอ โอ โจ ต่อมาค่ะ โชนะคะเด็กๆขาอ่านว่า ชอ โอ โช ต่อมาค่ะ โซนะคะเด็กๆขาอ่านว่า ซอ โอ โซ คำต่อมาค่ะ โวนะคะเด็กๆขาวอ โว อ่านว่า วอ โอ โว โดนะคะคำต่อมานะคะ โด อ่านว่า ดอ โอ โด คำต่อมาค่ะ โตนะคะเด็กๆขาโต อ่านว่า ตอ โอ โต คำต่อมาค่ะ โม อ่านว่า มอ โอ โม โน อ่านว่า นอ โอ โน โป อ่านว่า ปอ โอ โป โท อ่านว่า ทอ โอ โท เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ อย่าลืมออกเสียงตามคุณครูเมย์ด้วยนะคะเด็กๆค่ะ ต่อมาค่ะ โยนะคะ โย อ่านว่า ยอ โอ โย คำต่อมาค่ะคำสุดท้ายแล้วนะคะ ของหน้าที่ 23 นะคะ โล อ่านว่า ลอ โอ โล นี่นะคะเด็กๆค่ะ การสะกดคำนะคะของสระโอนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะเด็กๆค่ะ และหน้าสุดท้ายนะคะของวันนี้นะคะเด็กๆเปิดหน้าถัดมาเลยนะคะก็คือหน้าที่ 24 นั่นเองนะคะ ที่มีเลข 2 แล้วก็เลข 4 นะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆเปิดหน้าถัดมาเลยนะ เด็กๆเจอหรือยังคะหากเด็กๆคนไหนนะคะ ไม่มีหนังสือนาดีมีราคา ก็ไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆนะคะ ดูคลิปจากคุณครูเมย์นะคะ แล้วเด็กๆก็ออกเสียงตามคุณครูเมย์ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาสะกดคำสระเอกันนะคะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำแรกกันเลยนะคะ เซ อ่านว่า ซอ เอ เซ นี่นะคะ นี่เด็กคนนี้เดินเซนั่นเองนะคะเด็กๆค่ะต่อมาค่ะ เท อ่านว่า ทอ เอ เท นี่นะคะ คือการเทน้ำใส่แก้วหรือใส่กระมังแบบในภาพนั่นเองนะคะคำต่อมาค่ะ เฮนะคะเด็กๆค่ะอ่านว่า ฮอ เอ เฮ นี่นะคะ ก็เหมือนในภาพนะคะ ที่เด็กๆดีใจเฮฮานั่นเองนะคะเด็กๆค่ะคำต่อมาค่ะ เอ นะคะ อ่านว่า อ เอ เอ นี่นะคะ ต่อมาค่ะ เก นะคะเด็กๆค่ะอ่านว่า กอ เอ เก นี่นะคะคำต่อมาค่ะ เค นะคะ อ่านว่า คอ เอ เค นะคะคำต่อมาค่ะ เง นะคะเด็กๆค่ะ เง อ่านว่า งอ เอ เง นี่นะคะคำต่อมาค่ะ เจ อ่านว่า จอ เอ เจ คำต่อมาค่ะ เบ นะคะ อ่านว่า บอ เอ เบ นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ เช นะคะเด็กๆค่ะอ่านว่า ชอ เอ เช คำต่อมาค่ะ เว นะคะเด็กๆค่ะอ่านว่า วอ เอ เว เด็กๆเก่งมากเลยค่ะคำต่อมานะคะ เด อ่านว่า ดอ เอ เด ต่อมาค่ะเด็กๆค่ะ เตนะคะคำนี้คือเต อ่านว่า ตอ เอ เต คำต่อมาค่ะ เม อ่านว่า มอ เอ เม อ๋อชื่อเหมือนคุณครูเมเลยนะคะคำนี้ค่ะคำต่อมานะคะ เน อ่านว่า นอ เอ เน ต่อมาค่ะเด็กๆค่ะคำนี้นะคะ เปนะคะ อ่านว่า ปอ เอ เปคำต่อมาค่ะ เล อ่านว่า ลอ เอ เล และคำสุดท้ายนะคะ เย อ่านว่า ยอ เอ เย เด็กๆค่ะนี่นะคะ การอ่านวันนี้นะคะ ก็จะมี3หน้านะคะเด็กๆค่ะมีสระอนะคะ สะกดคำสระอนะคะ แล้วก็มีสะกดคำสระโอ แล้วก็มีสะกดคำสระเอนะคะเด็กๆค่ะในหนังสือเล่มนี้นะคะนาดีมีราคานะคะเด็กๆอย่าลืมดูคลิปคุณครูเมย์นะคะแล้วก็ฝึกอ่านออกเสียงตามคุณครูเมย์ด้วยนะคะเด็กๆค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะอ่านกันถึง3หน้าเลยนะคะเด็กๆค่ะสะกดคำสระอ สระโอ และก็สระเอนะคะเด็กๆค่ะอย่าลืมนะคะฝึกอ่านเป็นประจำทุกวันนะคะเด็กๆค่ะเพราะว่าการอ่านนะคะจะทำให้เด็กๆนะคะ ทราบนะคะว่าอ่านอย่างไรสระมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะเด็กๆค่ะ หากเด็กๆนะคะอ่านเป็นประจำทบทวนเป็นประจำนะคะเด็กๆก็จะสามารถอ่านหนังสือได้คล่องแคล่วนั่นเองนะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆคะสำหรับวันนี้นะคะในวิชาการอ่านนะคะของคุณครูเมย์นะคะก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะเด็กๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูเมย์นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆค่ะ